สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ท่านพี่น้องผู้ฟังรายการทุกท่านครับ เราก็ยังอยู่ในสภาวะของวันสิ้นโลกนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะพูดถึงเรื่องหนึ่งในวันสิ้นโลกนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะต้องมีอะไรบ้าง ในสิ่งที่จะมีนั้นส่วนหนึ่งก็คือตาชั่งครับ ตาชั่งนี่ภาษาอาหรับเรียกว่าอัลมีซานุ ตาชั่ง ซึ่งตาชั่งในวันนั้นมีตาชั่งจริงๆนะครับฮากีกียุน มีเป็นสองจานนะครับ ตาชั่ง คล้ายๆครับเราพูดอีกทีก็คือตาชู มีจานอยู่สองข้างซ้ายขวานะครับ ข้างหนึ่งสิ่งที่จะชั่งเอามาใส่อีกข้างหนึ่งลูกตุ้มหรือว่าส่วนที่บอกน้ำหนัก เออเอามาชั่งจะเอากิโลหนึ่งก็เอาลูกตุ้มขนาดกิโลหนึ่งใส่ไปนี่สภาพตาชั่งปัจจุบันนะครับ ในเรื่องของตาชั่งนั้นก็มีความ เเป็นตาชั่งจริงๆนะครับ แล้วมีหลักฐานไหม เออมีหลักฐานไหมก็มีหลักฐานจากอายะห์อัลกุรอานนะครับ วะนะดออุลมาวาซีนะ อัลกิสตออัลลอฮ์บอกว่า เรา จะจัดตั้งตาชั่ง สำหรับ ตาชั่งที่เป็นธรรมนะครับเลียวมิลกิยามะ ในวันกิยามะฮ์ ซึ่งไม่เหมือนกับตาชั่งดุนยานะครับตาชั่งดุนยานี่โกงกันได้นะครับซื้อโลงเหลือเก้าขีดนะครับหรือจะไปชั่งเอานี่บอกว่าโลนึงแต่ชั่งเกินมาไม่รู้กี่ขีดก็มีเหมือนกันนั่นตาชั่งที่ไม่ตรงนะครับแต่ที่อัลลอฮ์นั้นอัลกิสตอเป็นธรรมนะครับ หรืออีกอันหนึ่งที่เราอ่านจากอายะกุรอาน ฟะมันซะกุลัตมาวาซีนุ ฟะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน และใครที่ตาชั่งความดีของเขาหนัก พวกเขาเหล่านั้นก็คือพวกที่ได้รับชัยชนะ วะมันคอฟฟัตมาวาซีนุและใครที่ตาชั่งของเขาไม่มีน้ำหนัก คอฟฟัต มาวาซีนุฟะอุลาอิกัลลซีนะคอซิรูอัมฟุซะฮุม พวกเหล่านี้ขาดทุนตนเองทั้งสิ้น ฟีญะฮันนะมะคอลิดูน อยู่ในนรกญะฮันนัมตลอดกาลคอลิดูนแล้วก็มีอีกอีกหลายอย่างฟะอัมมามันคอฟฟัตมาวาซีนุฮูฟะฮุวะฟีอีชะติรรอฎิยะห์อย่างกับที่เราอ่านกันใน ซูเราะห์ อัลกอริอะห์นะครับ ทีนี้เรื่องตาชั่งก็ทราบกันไปแล้วเรื่องหลักฐานก็ทราบกันไปแล้วว่ามีจริงไม่ได้หลอกลวง วะอากีมุลวัซนะบิลกิสติวะลาตุกซิรุนมีราอันนี้ในในดุนยานะครับให้ชั่งกันให้ตรงอย่าชั่งให้ขาดแต่ตาชั่งของอาคิเราะห์นั้นอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมานะครับ ที่จะชั่งนั้นมันอะไร งานของคนผลงานการกระทำหรือว่าตัวคน กันแน่นะครับ หรือว่ามีรายละเอียด ในเรื่องอย่างนี้นะครับ ก็ต้องไปดู ในรายงานของ อับดุลลอฮ์ อิบนุอับบาสอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ก็ทั้งอับดุลลอฮ์ทั้งอับบาสก็เป็น เป็น สาวกนะครับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็อับบาสก็เป็นลุงของท่านนบีอับดุลลอฮ์ก็เป็นลูกของอับบาสเป็นบุคคลชั้นนำเป็นนักแปลอัลกุรอานเป็นนักรายงานหะดีษนะครับอับดุลลอฮ์บินอับบาสรายงานเอาไว้บอกว่า ตูดานุลฮะซะนาตุ ฟีอะฮซะนิซูรติน คุณความดีต่างๆจะถูกนำมาชั่ง จากหะดีษนี้ก็ชี้เห็นว่าการกระทำของมนุษย์จะถูกรวบรวมมาแล้วเอามาชั่ง อยู่รวบรวมอยู่ในบันทึกก็เอามาตั้งบนตาชั่งมีรานฟีอะฮซะนิซูรติน ในรูปการที่งดงามที่สุดวัสซัยอาต และความไม่ดีความชั่วของคนก็เอามาชั่งฟีอักบะฮิซูรติน ใน รูปที่น่าเกลียดที่สุดนะครับ อันเนี้ยก็เป็นหลักฐานว่ามีการชั่งจริงของผลงานของการกระทำแต่ละคนนะครับ ส่วน คนที่เป็น มุสลิมเป็นมุมินนะครับไม่ใช่มุสลิมเฉยๆ ก็แน่นอนการชั่ง รายงานบางบางรายงานบอกว่าเอาตัวคนด้วย แต่อย่าได้นึกนะครับว่าคนที่มีน้ำหนักร้อยกว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์เต็มไปด้วยเนื้อด้วยหนัง จะชั่งแล้ว ได้เปรียบคนอื่นไม่ใช่นะครับเพราะในรายงานบอกว่า รุบบมายุตาบิรอจุลินซามีนินฟาลายาซินุจนาฮะบะอูดะ ในบางครั้งน่ะเอาคนที่เจ้าเนื้ออ้วนสมบูรณ์ใหญ่มาชั่งเนี่ย น้ำหนักเขาไม่เท่าปีกข้างหนึ่งของยุงเลยอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไปอยู่ที่ไหนครับ อัลลอฮ์ไม่ให้น้ำหนักฟาลานุกีมุละฮุมเยามัลกิยามะติวัสนาเราจะไม่ให้คนพวกนี้คือไม่ได้อยู่ในศีลธรรมแห่งศาสนาอย่างถูกต้องเนี่ย มีน้ำหนักขึ้นมาเลยในวันเกียรติก็ตรงตามนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น หะดีษนะครับดังที่ได้บอกไว้นะครับ ยูซานุซอฮิบุลอามัลกะมาฟิลหะดีษคนที่มีผลงานถูกนำมาชั่งเหมือนกันนะครับยุตาบิรรจุลิ ชายคนหนึ่งนั้นจะถูกนำมาซึ่งเขาเป็นคนอัสมีนที่อ้วนฟาลายาซินุอินดัลลอฮิจนะฮะบะอูดะ ซุมมะกะเราะฟาลานุกีมุละฮุมเยามัลกิยามะติวัซนานำมาแล้วมาชั่งหนักไม่เท่าปีข้างหนึ่งของยุงแล้วก็อ่านอายะอยู่ในซูเราะห์ของอัลกาฟีตอนท้ายๆนะครับ ฟาลานุกีมุละฮุมเยามัลกิยามะติวัซนาแล้วเราก็ไม่ให้ เขาผู้นั้นนะครับ พวกเขาที่ไม่ได้เป็นคนดีนั้นมีน้ำหนักขึ้นมานะครับ และในบางรายงานที่มีการกล่าวขวัญ ชมเชย บางคนอย่างเช่นอับดุลลอฮ์บินมัสอูด อับดุลลอฮ์บินมัสอูดนี่เป็นคนที่ผอมขาเล็กนะครับ ไม่ค่อยจะแข็งแรงนะครับ ว่า อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ อัตตะญะบูนะ มินดิกกติซากอย พวกท่านทั้งหลายประหลาดใจจากเท้าทั้งสองข้างขาทั้งสองข้างของอับดุลลอฮ์บินมัสอูดที่เล็กอยู่นั่นน่ะ วัลลซีนัฟซีบิยะดินบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสาบานนะครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าสาบานด้วยกับผู้ที่กำชีวิตของฉันไว้ใน พระหัตถ์ของพระองค์นั้นลาฮูมาแน่นอน ขาทั้งสองข้างของเขาคืออับดุลลอฮ์บินมัสอูด ฟิลมีซาน เมื่อไปอยู่บนตาชั่งแล้วเนี่ย อัสกอลุมินอุฮุดิน น้ำหนักมากยิ่งกว่าภูเขาอูฮุดอัลลอฮุอักบัรใครที่เคยไปทำฮัจญ์ใครที่ไปมะดีนะห์ก็จะเห็นว่าภูเขาอูฮุดนั้นใหญ่ขนาดไหนน้ำหนัก ประเมินไม่ได้เลยครับแต่คนที่ดีอย่างกับเช่นซอฮาบะห์บางท่านที่นบียกมาในที่นี้ก็ยังมีน้ำหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้ไปดูน้ำหนักเป็นเกณฑ์นะครับดูว่าผลงานของแต่ละคนเป็นเกณฑ์นะครับ ส่วน การชั่งนั้นก็มีรายงานอย่างที่บอกนะครับว่ากิโลมีจริงตาชั่งมีจริง บางทีก็รายงานว่าเอา ซอฮาอิฟอัลอามาลบันทึกมาชั่งเอาอามัลที่ทำมาชั่งเอาคนมาชั่งด้วยก็วัลลอฮุอาลามุบิสวะเพราะมีรายงานต่างๆหรืออาจจะชั่งพร้อมกันหมดก็อาจเป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตาชั่งทุกคนต้องโดนชั่งหมดนะครับแต่ไม่ใช่เอาความยิ่งใหญ่มาเป็นเกณฑ์นะครับเอาความถูกต้องมาเป็นหลักเกณฑ์ของน้ำหนักนะครับอันนั้นก็อันหนึ่งและ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นผลงานของแต่ละคนมีบันทึกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไม่ตกหล่นไม่บกพร่องนะครับ จากบันทึก ที่มีอยู่นั้นแล้วก็เป็นธรรมที่สุดอย่างกับในดุนยาเนี่ย ถ้ามีการบันทึกมีการจดมีสมุดมีอะไรบางทีทำลายซะถ้ามันไม่ตรงหรือไม่ถูกใจลบซะหรือเปลี่ยนซะหรือแก้ไขซะอันนี้อยู่ที่ดุนยานะครับไปตรงโน้นไม่มีครับ จบแล้วจบเลยครับก็จะออกมาตามนั้นทุกประเด็น เพราะอัลลอฮ์นั้นทรงธรรมยิ่งแก่ทุกคนนะครับใครที่ได้ความดีก็ สรรเสริญอัลลอฮ์ฟัลยะฮ์มะดิลลาห์มันวะญะดะคอยรอนฟัลยะฮ์มะดิลลาห์วะมันวะญะดะฆอยรอซาลิกถ้าไปได้ที่ไม่ดี ก็ฟะลายะลูมันนะอิลลานัฟซะห์อย่าได้ไปตำหนิใครโทษนู่นโทษนี่อย่าโทษเลยก็โทษตนเองดีกว่า อัลลอฮ์ตะอาลาร้องเรียกไว้ตั้งแต่ยังไม่ตายนี้ว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานูผู้ศรัทธาทั้งหลาย อะลัยกุมอัมฟุสกุม รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีดูให้ดี ลายะดุรุกุมมันดอลละอิซะฮตะไดตุม คนที่ไม่อยู่ในศีลธรรมในเส้นทางในศาสนานั้นไม่มาเป็นอันตรายกับท่านได้ในวันกิยามะฮ์นะ แต่ในดุนยานี้อาจจะถูกสารพัดถูกกันถูกแกล้งถูกกีดถูกกันถูกฆ่าถูกทำร้ายก็วัลลอฮุอาลัมุบิศศอวับแต่ในกิยามะห์นั้น ลายะดุรุกุมมันดอลละอิซะฮตะไดตุมเมื่อ มีเงื่อนไขว่าท่านอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องแล้วเพราะนั้นจำให้ดีนะครับวะมัยยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครจันวะยัรซุกฮุมินฮัยซุลายะฮตะซิบใครที่ ตักวาอัลลอฮ์ จิตใจผูกมัดอยู่ครับพระองค์อย่างแน่นหนาความประพฤติอย่างตรงนะครับยะจะอัลคำตอบก็คือจะให้พระองค์จะทรงให้กับเขาผู้นั้นละหูมัครจาทางออกวะยัรซุกฮุคำตอบที่สองอีกและจะเลี้ยงเขาให้เขา มินไฮซุลายะตะซิบโดยที่เขาไม่คาดฝันไม่นึกมาก่อนมีไหมครับบางทีเราอัดอั้นแล้วก็ น้อยเนื้อต่ำใจเป็นไปไม่ได้อยู่ๆก็มีทางออกแล้วก็ เกิด ปลดเปลื้องได้จากความทุกข์อันนั้น ก็ต้องนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง พี่น้องครับ ทั้งหมดเป็นข้อคิดทั้งหมดเป็นหลัก การที่จะใช้ดำเนินชีวิตนะครับเอาตัวให้รอดนะครับเหมือนกับในกุรอานซูเราะห์อัตตะฮรีมที่บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกูอัมฟุสกุมโอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลายบอกไปแล้วว่าเรียกถึงเก้าสิบหนนะครับในกุรอานเรียกผู้ศรัทธาเก้าสิบหนติสอีนะมัรเราะห์ ผู้ศรัทธาทั้งหลายกู แปลว่าอะไรครับกูมาจากคำว่ากอยากีกีกิยากู ท่านทั้งหลายจงระวัง รักษาตนปกป้องตน อัมฟุสกุม วะอะฮลีกุมตามมาที่จะต้องปกป้องรักษาคือคนที่อยู่ใน ใต้การปกครองเป็นสามีผู้อยู่ใต้ปกครองก็คือภรรยาลูก หรือมีพี่น้องมาอยู่ในครอบครัว ก็ต้องพยายามปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากนารอสิ่งที่น่าปกป้องคุ้มครองมากกว่าอื่นใดทั้งหมดคือนาร์ ไฟที่ได้บอกไปแล้วว่า มันร้อนยิ่งกว่าไฟดุนยานี้อีกหกสิบเก้าขีดอีกหกสิบเก้าเท่าเลยทีเดียวตรงนี้เพียงส่วนเดียวที่เราเอามาหุงต้มก็ยังร้อนขนาดนี้ดวงอาทิตย์ยังร้อนขนาดนี้นักวิทยาศาสตร์บอกว่าถ้าดวงอาทิตย์ถูกให้ห่างไกลจากโลก เราเนี่ยไปอีกสักครึ่งระยะทางทุกสิ่งเป็นน้ำแข็งหมด ซึ่งตรงข้ามกันว่าถ้าเอาใกล้มาอีกครึ่งระยะทางทุกสิ่งก็เป็นเถ้าถ่านหมดคือไหม้หมดนี่คือเรื่องของดุนยาแต่เรื่องของอาคิเราะห์อีกประเด็นหนึ่งนะครับไม่ใช่อย่างนี้นะครับมันก็เป็นส่วนที่ต้อง ระวัง ตนไว้ให้มั่นเพื่อเตรียมพร้อม และเพื่อไม่ขาดทุนจากสิ่งที่ได้รับมาทุกคนได้มาหมดครับเนี่ยมัด ได้อายุไข ได้สุขภาพ ได้ปัจจัยต่างๆมากมายแต่ว่าจะมากหรือน้อยเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ได้รับเนี่ยเหมือนกับอัลลอฮ์ทยอยให้อัลลอฮ์ลงทุนให้แต่เราก็ไม่เคยนึกก็ไปคิดอยู่โลกเดียวว่าทำยังไงจะกอบโกยให้มากที่สุดให้เยอะที่สุดนั่นเป็นความสุขอย่างหนึ่งแต่มันไม่ถาวรครับ มันไม่ถาวรโลกถาวรก็คือหลังจาก ตายแล้ว หลังจากเกิดใหม่แล้วในวันเกียรมาเพราะฉะนั้นคิดให้ดีครับเรายังมีพอมีเวลาถ้าลมหายใจยังมีทรัพย์สินยังมีสุขภาพยังมีพอจะแก้ไขได้นะครับอย่านิ่งนอนใจครับฉวยโอกาสซะก่อนที่จะหมดโอกาสให้ฉวยก็จบตรงนี้นะครับ คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างในคำกล่าวเล็กๆน้อยๆช่วงระยะสั้นๆนี้นะครับจะเป็นประโยชน์อันมหาศาลถ้าเรานำไปแก้ไขปรับปรุงเหมือนกับ ป้องกันซะก่อนที่จะเกิดโรคนะครับก็จะปลอดภัยมากแต่รอให้เกิดแล้วรักษาบางทีรักษามันไม่หายครับมันไปเลยครับก็คงจบลงตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจากลาพี่น้องไปก่อนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิอัจมะอีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม